นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับทั้งหมดนั่ง ฟังนะครับ ในวิชานี้ เราจะเรียนในเรื่องสื่อโฆษณาอาหาร ผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำหรับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้เรา อ่านก่อนว่า สื่อ หมายถึงอะไรแล้วก็อาหารหมายถึงอะไร ผลิตภัณฑ์สุขภาพหมายถึงอะไร พร้อมกันดังๆครับ
สื่อโฆษณาคือสิ่งที่
ดังๆครับเอาใหม่ครับ
สื่อ โฆษณา
อ่านดังๆ
อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพมีสื่อโฆษณาใดบ้างที่นักเรียนได้ดูหรือได้ฟังแล้วเกิดความสนใจ สื่อโฆษณาคือสิ่งที่ใช้เป็นสื่อโฆษณา เช่นหนังสือพิมพ์ สิ่งพิมพ์วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ไปรษณีย์โทรเลขโทรศัพท์หรือป้ายอาหารเป็นสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปและทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์สุขภาพคือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและ อนามัย ของประชาชนทั่วไป ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ วิชาชีพการแพทย์และสาธารณสุข ผลิตภัณฑ์สุขภาพประกอบได้ไปด้วย ยาเครื่องสำอางวัตถุอันตราย เครื่องมือแพทย์และวัตถุ
พอครับ อันนี้คือโฆษณาสื่อโฆษณา มันจะมีในหลากหลายรูปแบบก็คือมันจะมีตั้งแต่อาหาร ผลิตภัณฑ์ก็จะมีตั้งแต่เครื่องสำอางของใช้ ยารักษาโรคใช่ไหม อันนี้แหละที่เกี่ยวกับในการดำเนินชีวิตประจำวันแต่สิ่งหนึ่ง ที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นใน ทีวี Facebook Line สื่อพิมพ์ต่างๆสิ่งที่เขาโฆษณาเห็นไหมครับโฆษณาเกินจริง ไม่ว่าจะเป็นอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรรู้ว่าการที่เราจะเลือก บริโภค อย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องดูหลักการด้วยว่า มันคืออะไร สื่อตัวนี้น่าเชื่อถือไหม เราต้องดูด้วยว่าสื่อตัวนี้น่าเชื่อถือไหมแล้วก็สิ่งสำคัญเลย เราก็ต้องอ่าน คู่มือหรือว่าอ่านคำแนะนำ ที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์ของเราต่อมาครับ เห็นไหมครับ นี่ เราจะรู้ได้ยังไงว่า ผลิตภัณฑ์ของเรา มีข้อมูลอะไรบ้างเห็นไหมมันจะบอกว่าตั้งแต่ลำดับที่1เลย ฉลากที่แสดง ชื่อผลิตภัณฑ์ 2ชื่อผู้ผลิต ตัวแทนจำหน่าย ต่อมาก็จะเป็นวันเดือนปีหมดอายุ เห็นไหมครับมันก็จะมีวันเดือนปีผลิตวันเดือนปีหมดอายุ ต่อมา ส่วนประกอบสำคัญในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องสำอาง ยารักษาโรคมันจะมีส่วนประกอบสำคัญหรือมีสูตรสำหรับ แล้วก็วิธีการใช้ ต่อมาข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือนะครับ ข้อควรระวังในการใช้เห็นไหมครับทุกประเภทมันจะมี วิธีใช้แล้วก็ข้อควรระวัง ในการใช้ อันนี้แหละคือ เขาเรียกว่า ทุกชนิดมันจะประกอบด้วยตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆมันจะประกอบด้วยตัวนี้ ต่อมา เดี๋ยวคุณครูจะให้เรา สรุป ผลิตภัณฑ์ลงไปในสมุด ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดประกอบด้วยอะไรบ้าง ทีนี้ เรารู้แล้วนะว่า ไม่ว่าจะเป็น ดูเห็นไหมดูฝั่งนี้ก็ดูฝั่งนี้เลย เห็นไหมครับ ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก ครีมทาผิว ผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้น เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราควรรู้ว่า ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดมันจะประกอบอะไรบ้าง ไล่ตั้งแต่ ข้อที่1เลยมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยต้องเป็นอะไรครับ ที่ผลิต สถานที่ผลิต สถานที่ผลิตเป็นยังไง เห็นไหมครับ ชื่อผลิตภัณฑ์มันชื่อว่าอะไร วันเดือนปี ชื่ออะไร ให้เราสรุปลงไปในสมุดครับ ให้เราสรุปลงไปในสมุด อันนี้เดี๋ยวให้เวลา5นาทีในการสรุป เราจะให้ตัวแทนออกมานำเสนอ ว่า หาผลิตภัณฑ์ ทุกชนิดมันมีอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไร ข้อมูลทุกอย่างเรารู้แล้วนะครับว่า มันอยู่ในไหน ข้อมูลแล้วก็ สิ่งที่เราควรรู้ง่ายๆเลยก่อนที่เราจะไปซื้อของเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง นั่นแหละคือข้อมูล เราอยากได้นม เราไปซื้อนมที่ ร้านค้า สิ่งแรกที่เราดูเราก็ต้องดูชื่อก่อน มันมีนมอะไรบ้าง มีนมอะไรบ้างครับ ไวตามิลอะไรอีกครับ อะไรอีก อะไรอีก อะไรอีกครับ นั่นแหละอันดับแรกเราดูชื่อก่อนเลย ชื่อเสร็จแล้วต่อมาดูอะไรครับ ต่อมาดูอะไรอีก อะไรนะครับ ชื่อผู้ผลิตแล้วอะไรอีกครับ วันเดือนปี วันเดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่หมดอายุเนี่ยเราดูสังเกตดูตอนนี้เลย ต่อมาเราอาจจะไปอ่านอะไรครับ วิธีบริโภค หรือ วิธีการใช้ สุดท้ายเลย เราต้องไปดูคำแนะนำก่อน คำแนะนำในการใช้ นั่นแหละสิ่งที่เราควรรู้ มีประมาณนี้นั่นแหละให้เราเขียนลงมา ในสมุด อันนี้ก็เหมือนกันเลยอันนี้ถ้าเป็นอาหารต่อมา ของใช้ ต่อมาของใช้ อย่างเช่นเครื่องสำอาง เหมือนกันลักษณะเหมือนกันไหมครับ ลักษณะเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมครับ ลักษณะเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย เสร็จยังครับ นักเรียนเสร็จยังครับ ทีนี้ พอก่อนครับ ทีนี้ เอาสิ่งที่เราเข้าใจ เดี๋ยวครูขอตัวแทน หญิงหนึ่งชายหนึ่ง ออกมานำเสนอหน้าห้อง ว่าสิ่งที่เรา เขียนลงไป ว่าเราเข้าใจมากน้อยเท่าไหร่ ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งคนครับ มาเลยครับผู้หญิงก่อนก็ได้หรือผู้ชายก่อนก็ได้ มาเลยครับ เอาเท่าที่เรามีเอาเท่าที่เราได้
ทุกชนิดประกอบด้วยอะไรบ้าง 1. ชื่อผลิตภัณฑ์คือโอวัลติน 2. ชื่อผู้ผลิต 3. วันเดือนปี ปีที่ผลิตกำหนดอายุ
เห็นไหม นี่แหละ หลักการง่ายๆเลยเราดูแค่ถ้าเราไม่รู้ลึกขนาดนั้นเราดูง่ายๆเลยเราจะไปซื้อผลิตภัณฑ์อะไร เราก็ต้องรู้จักชื่อก่อน ต่อมา สิ่งสำคัญเลยคือวันเดือนปีที่ผลิต แล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุเพราะอะไรครับ อาหารถ้าหมดอายุรับประทานได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
นั่นแหละไม่ได้มีแค่นั้นเองนี่แหละคือสิ่งที่เรารู้ เนี่ยเรารู้แค่นี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหาร ของใช้เครื่องสำอางยารักษาโรค เนี่ยแค่นี้เองที่เรารู้เราก็จะปลอดภัยแล้วในการเลือกบริโภคอาหาร ต่อมาครับ ผู้ชายครับไป
1ฉลากภาษาไทยที่แสดงถึงข้อความครับ 2วันเดือนปีหมดอายุผลิตอายุครับ
แล้วอะไรอีกครับ
ข้อความระวังในการใช้ครับ
ข้อควรระวังในการใช้แล้วอะไรอีกครับมีอีกไหม
นี่ครับ
อะไรครับ
วิธีการ บริโภคหรือวิธีในการใช้
เห็นไหม มันมีแค่นี้เองอย่างของสุนิสาได้อะไรครับวันเดือนปีที่ผลิต ได้รู้จักชื่อผลิตภัณฑ์ ส่วนของอานนท์ วิธีการใช้ คำแนะนำในการใช้หรือข้อควรระวังในการใช้เห็นไหม นะ เราก็สามารถรู้เพิ่มแล้วเรารู้วิธี เรารู้คำแนะนำ สองอย่างแล้วเข้าที่ครับ ต่อมา นักเรียนดูผลิตภัณฑ์ครับ
ลายคำ
อันนี้คืออะไรครับ
ลายคำครับ
เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้นี่มีประโยชน์ไหม
มีครับ
น้ำผลไม้ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ถ้าดูอย่างนี้น่ากินไหมครับ
ไม่ครับ
น่ากินไหมครับ
น่ากินครับ
ดูจากผลิตภัณฑ์เห็นไหมครับ ดูจากผลิตภัณฑ์ครับเขา ทำแบบชัดเจนมากเลย ฝรั่งมะเขือเทศเสาวรสสตรอเบอรี่เห็นไหมครับ นี่แหละคือ ถ้าเราดูอย่างนี้เราก็ดูได้แล้วว่าไอ้อย่างนี้มันน่ากินต่อมาอะไรครับ
นมวัว
นมอะไรครับ มีรสอะไรบ้าง
มีมอนมะนาวสับปะรดสตรอเบอรี่
น่ากินไหมครับ น่ากินไหม
น่ากินครับ
น่ากินไหม น่ากินถ้าเป็นนมโรงเรียนล่ะครับ
โอ้แม่
นมโรงเรียน น่ากินไหม
อร่อยกว่าเยอะเลย
เห็นไหมเนี่ยดูจากสีสันแล้วเราก็ดูว่าเป็นยังไงครับน่ากิน ทีนี้เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะหยิบอันไหนเราจะจับอันไหนต่อมา
นมข้าว
อันนี้คืออะไรครับ
อะไรไม่รู้ครับ
พาสเจอร์ไรซ์
ใช่เหรอ
ก็อ่านผลิตภัณฑ์สิ
เห็นไหมครับเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์พาสเจอไรส์โปรตีนสูง นี่คือสูตรที่แบบ อะไรครับ 0% 0% คืออะไร
ไม่อร่อย
น้ำตาล 0% เป็นยังไงครับดีต่อสุขภาพไหม
ดี
ดีไหมครับ ดีต่อสุขภาพเห็นไหมนี่แหละคือหลักการง่ายๆเลยที่เรารู้เนี่ยเราเดินเข้าไปในร้านเราดูชื่อก่อนมันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยข้างล่างเป็นไงครับ ผลิตภัณฑ์ อะไรเห็นไหมครับทำมาจากอะไรเห็นไหมต่อมา นี่ต่อมาครับเห็นไหม บริษัท มีชื่อชัดเจน แล้วก็ เป็นยังไงครับเลขทะเบียน อย. อาหารและยาเห็นไหมมันมีเลขทะเบียนด้วยครับเลขทะเบียนกำกับ คือเป็นยังไงครับผ่านอะไรครับ ผ่านอย.เห็นไหมเขารับรองเห็นไหมนี่แหละคือหลักง่ายๆเลยเวลาเราไปดูต่างๆแล้วดูภาพนี้ ถ้าอย่างนี้เราจะซื้อไหมครับ
ไม่ครับ
ซื้อไหม
ไม่ครับ
เขาบอกว่าป้องกันไวรัส ลงปอดได้ ป้องกันได้ไหมครับ นั่นแหละคือหลักการง่ายๆต่อมา เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำใบงาน แจกเพื่อนครับคนละ1แผ่น เดี๋ยวคุณครูจะให้เราออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรา เราดูตัวอย่างที่ ทีวีครับเราดูตัวอย่างครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือนม เราจะออกแบบยังไงให้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง เราจะออกแบบยังไงให้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง ลงมือเลยครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ของเราด้วย วาดรูปครับออกแบบก็คือวาดรูปนั่นแหละ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไง เราจะทำเป็นรูปแบบไหนเราอาจจะเป็นกล่องนมก็ได้หรือเราอาจจะทำเป็น เป็นขวดแล้วก็เป็นกระป๋องได้หมดเลยครับเห็นไหมเนี่ยเป็นกระป๋องก็ได้เป็นอะไรก็ได้ เนี่ยออกแบบ ตามสิ่งที่เราคิดว่าเราจะให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง ลงมือเลยครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อด้วยนะครับ ว่าเราจะทำเป็นชื่ออะไรชื่อผลิตภัณฑ์ของเรา แค่ร่างขึ้นมา ร่างขึ้นมาโดยใช้ดินสอ เราไม่ต้องระบายสี ส่วนประกอบมีอะไรบ้างสิ่งที่เป็นสำคัญสำคัญเลยเห็นไหมครับว่าอะไรครับ วันเดือนปีที่ผลิตก็ได้ เราอาจจะบอกว่าวันเดือนปีผลิตเท่าไหร่ บางคนก็อาจจะผลิตวันที่ 4 เดือนมีนาคม 2565 หมดอายุ วันที่ 4 เมษายน 2565 อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับแล้วก็บอกวันที่ผลิตเมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาคุณครูจะให้เราเขียน เรื่อง ตามจินตนาการของเราเอง ที่มาที่ไปว่าเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจมาจากอะไร มาจากที่เราไปเที่ยวสวนสัตว์มาจากที่เราไปเที่ยวสวนผลไม้อะไรก็ได้ครับให้เราบรรยายลงไป บรรยายลงไปในใบงานของเราครับลงมือได้เลย เที่ยวสวนผลไม้กับพ่อกับแม่ในวันหยุดเราอาจจะเล่าไปเหตุการณ์อย่างนี้ได้เลยแล้วเราไปเจอเข้ากับอะไรครับสวนสตรอเบอรี่ สวนสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลย เลยนึกขึ้นอยากจะทำผลิตภัณฑ์สตรอเบอรี่ขึ้นมา เราอาจจะเล่าว่าโตขึ้น เราอยากจะเป็นเจ้าของโรงงาน ผลิตอะไรครับผลไม้ น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ อันนี้เราอาจจะเล่าเหตุการณ์เลยเห็นไหมสำหรับคนที่ยัง เขียนไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ ค่อยมาทำต่อนะครับแล้วทีนี้ดูครับดูที่กระดานครับ ทุกอย่างเลยครับผลิตภัณฑ์ ที่เราออกแบบมาไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่ม ยารักษาโรคหรือแม้กระทั่งครีมทาหน้าครีมทาผิวทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์น่ะ เรา ก็ต้องมีสิ่งหลักๆเลย หนึ่งเลยครับสิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องมีชื่อผลิตภัณฑ์ก่อนชื่อขึ้นมา ต่อมาวันเดือนปีที่ผลิต วันเดือนปีที่ผลิตต่อมาอะไรอีกครับ อะไรอีกครับ อะไรนะครับ เขาเรียกว่าปริมาณ เท่าไหร่ แล้วอะไรอีกครับ ราคาเท่าไหร่เห็นไหม สิ่งสำคัญเลยราคามันน่าซื้อไหม ราคา100 บาทก็ต้องเป็นถ้าราคา100 บาทขนาดก็ต้องเป็นไงครับ ขนาดก็ต้องใหญ่ขึ้น ขนาดก็ต้องใหญ่ให้มันเป็นไงครับให้มันสมเหตุสมผลกับราคาแต่ถ้าเราซื้ออย่างเนี้ยกล่องละ100 บาทเราจะซื้อไหม ไม่ซื้อเห็นไหมครับเราก็ต้องทำ ดูความเหมาะสมด้วยต้นทุนเท่าไหร่ ผลิตเท่าไหร่ สิ่งสำคัญเลยเป็นไงครับ
ขณะนี้เวลา
เราก็ต้องผ่านอะไรครับ
11:30 น.
ผ่านการรับรอง
ได้เวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน
ขององค์การ อะไรครับ อาหารและยาหรือเราเรียกง่ายๆว่าอย.นั่นแหละคือผ่านการรับรองมาตรฐานก่อน ก่อนที่เราจะจัดจำหน่ายได้เราก็ต้องผ่านการรับรองก่อนนั่นแหละคือนี่แหละคือวิธีการง่ายๆ ที่เราควรรู้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราต้องรู้พื้นฐานในการเลือกบริโภครับประทานอาหารที่ มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพของเราเอง สำหรับเรื่องนี้ คุณครูก็ จบเพียงเท่านี้ใครมีอะไรสงสัยไหมครับ มีอะไรไหมครับ ไม่มี ก็เดี๋ยว ใครที่ยังทำไม่เสร็จก็เอาไปทำใน ชั่วโมงต่อไป
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู